I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่เส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี ไก่เมสซี่นะครับผมจริงๆคลิปเนี้ยผมตั้งใจจะทำหลายวันแล้วนะครับผมตั้งแต่มันมีทีท่าว่าทองจะครบเก้าร้อยทองแล้วนะครับนั่นก็คือขอจุ่ม เอ็ม เอส เอ็น สักรอบหนึ่งสำหรับ ไอ ดี ไก่เมสซี่นะครับอ้าวถามว่า ไอ ดี ไก่เมสซี่แล้วจะไปสุ่ม เอ็ม เอส เอ็น เอาเมสซี่ทำไมล่ะครับพี่โอ้โหเอาจริงๆนะคลิปเนี้ย ไอ ดี เนี้ยผมไม่ได้หวังเมสซี่นะครับผมหวังลึกๆนะครับว่าอยากได้ซัวเรสด้วยนะครับ ไอ ดี นี้ผมยังขาดกองหน้าอยู่นะครับผมสุ่มทีไรใช้ทองไปทีไรก็ยังไม่ได้กองหน้านู่นน่ะตั้งแต่ลูมินิเก้ตั้งแต่อะไรที่แบบกองหน้าเอโต้ลูมินิเก้ผมสุ่มหมดเลยนะครับใช้ทองไปสุรุ่ยสุร่ายมากนะครับผมแต่ไม่ได้ตัวที่ต้องการไม่ได้กองหน้าสักทีหนึ่งนะครับตัวที่เคยสุ่มได้มานะครับผมก็มีฟิลิปลามนะครับเอามาเอาเอาแดนเบิร์นมาใช้แทนนะครับผมเออเคยเคยบอกไว้นะครับว่าแดนเบิร์นเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับก็ใช้ได้เอาไว้แบบอุดเกมรับได้นะครับในต้องในเวลาที่เราต้องการเกมรับนะครับผมเอามาเล่นเป็นแบ็คหรือเซนเตอร์ได้ตัวมันเริ่มเลยนะครับผมสนุกมือดีนะครับก็มีฟิลิปลามเลยนะที่เปิดแบบใช้ทองเปิดมาเนาะเออดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับไอดีไกเมสซี่เมสซี่นะถ้าเทียบกับเนย์มาร์กับลูมินิเก้โรนัลโดนะครับผมก็เนาะโอเควันนี้นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะฮะเก้าร้อยทองตอนนี้มีแปดร้อยหกสิบสองนะครับเดี๋ยวในจดหมายมีอีกป่าวะมีอีกห้าสิบทองพอดีเลยนะครับก็เป็นเก้าร้อยทองที่ทรงคุณค่านะครับก่อนที่แพ็ค เอ็ม เอส เอ็น จะหมดเวลาไปนะครับผมขอจัดครั้งหนึ่งนะขอจัดสักครั้งหนึ่งนะครับผมขอถ้าเลือกได้นะถ้าเลือกได้นะครับผมไม่ขอเมสซี่ถ้าเลือกได้นะครับผมขอหลุยส์ซัวเรสครับผมโอ้โหมีแพ็คให้เปิดเยอะมากตอนนี้นะครับผม Showtime นะ Showtime โอ้โหหรือจะเปิดแพ็ค Showtime ดีวะเอาฮาแลนด์เอาแฮร์รี่เคนดีมะก็อยากได้กองหน้าใช่ป่ะเดี๋ยววันจันทร์เป็นกองหลังไงหรือว่าแพ็คหน้าดีกว่าโอ้ใจไม่ไหวแล้วใจไม่ไหวเบคโอ้อยากได้กองหน้าตอนนี้อยากได้กองหน้าอยากได้ซัวเรสมากนะครับเนาะเนย์มาร์เอ่อเมสซี่ก็ได้ไปไอดีคือไอเดียเนี้ย ผมมองว่าผมยังสามารถใช้เมสซี่สองพันสิบห้าร่างเก่าอยู่นะครับเตะแรงยังมันอยู่นะครับถ้าเลือกได้ถ้าพี่โคให้เลือกนะผมอ่ะไอ้หนูไอ้หนูบอมเอ้ยอยากได้ตัวไหนสามตัวเนี้ยเลือกไปเลยหนึ่งตัวลุงให้ลุงโคให้อ่ะถ้าผมเลือกได้ผมขอเอ่อพี่หลุยส์ได้ไหมคะพี่โอ้ผมจะเลือกแบบนี้เลยนะฮะโอ้โหเสียงแหบ <laughs> เออ สำหรับ ไอ ดี นี้นะแต่ ไอ ดี อื่นอาจจะอยากได้เมสซี่ไงครับผมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับพี่โคขอพี่หลุยส์ให้ผมหน่อยนะครับผม พี่หลุยส์พี่หลุยเทพกัดให้ผมหน่อยนะครับ ไอ ดี นี้นะฮะมาสวยๆหน่อยนะครับหลุยส์ซัวเรสเก้าร้อยทองที่ส่งคุณค่ากว่าจะได้มาถ้าเปิดรอบนี้รอบหน้าไม่เหลือให้เปิดแล้วนะครับหมดเวลาแล้วไม่มีเวลาเก็บทองเพิ่มแล้วนะครับพี่หลุยส์เก้าร้อยทองที่ส่งคุณค่ากดเลยละกันขอพี่หลุยหนึ่งตัวก็จะรักพี่โคมากเลยนะครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้เก้าร้อยทองของฉัน กว่าจะเก็บได้มา เออ โอ้ย ผมมีลางสังหรณ์นะว่าผมจะได้เนี่ย ผมเลยตัดสินใจเปิดเนี่ยทั้งที่เสียงก็ไม่มีแล้ว ผมมีลางสังหรณ์ว่าผมจะได้เกลือ <laughs> อย่าไปเลือกเลยซัวลงซัวเรสให้มันได้สักตัวเถอะเนมงเนมาเมสซี่อะไรก็มาเถอะ โอ้โห หมดกัน หมดกัน เผลอๆนะเผลอๆผมผมยังคิดคิดอยู่นะครับลองช่วยผมประเมินดูนะ ไอดีนี้นะคิดดูนะครับ นอกจากเมสซี่ร่างนี้ที่ผมได้มาใช่ไหมแล้วผมก็เปิดได้แค่ฟิลิปลามอ่ะถ้าเอาเอาตรงๆนะอย่างอย่างกิสมันเนี่ยก็ซื้อแพ็คมาใช่ไหมไม่ได้สุ่มมานะครับเอ่อเบนวงเบนไว้นี่ก็ตัวฟรีใช่ป่ะอ่าลองดูตัวอื่นๆนะครับอ่าการ์ดคงการ์ดเขียวอ๋อมีโรเบโตคาร์ลอสแหละแต่ถ้าถ้าจำไม่ผิดโรเบโตคาร์ลอสผมสุ่มฟรีได้หรือว่าคาร์ลอสคาฟูเนี่ยนะอาจจะมีการ์ดชดเชยนะครับแต่ว่าผมก็มีสุ่มได้โรเบโตคาร์ลอสถ้าจำไม่ผิดนะเออสุ่มได้ต้องไปดูคลิปย้อนหลังนิดหนึ่งผมจำไม่ค่อยได้นะครับ <laughs> เออตั้งหมายความว่าตัวที่พอจะเอาไปวัดไปวาได้ก็มีฟิลิปลามเนาะผมกำลังคิดว่าตอนนี้มีเวลาประมาณ สองสาม วันเส้นทางการเดินทางของไอดีไก่เมสซี่เราจะเป็นเวอร์ชั่นสองดีไหมหรือว่าจะเดินเส้นทางนี้ต่อหรือจะเป็นเมสซี่บิสเคเลอร์ไปแทนดีนะไม่รู้ว่าจะกลับวนกลับมาอีกเมื่อเมื่อไหร่นะครับผม เอ็ม เอส เอ็น แพ็คนี้นะเออจะยังไงดีเนี่ยถ้าถ้าถ้าเมื่อกี้เปิดได้สักตัวหนึ่งถ้าได้หยวนโซเลสมาผมอาจจะเดินทางต่อผมผมมีคิดในใจแล้วล่ะถ้าเกิดเนาะไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกลานะครับผมก็คิดว่าถ้าเปิดไม่ได้นะครับช่วงนี้มันยังมีเวลาฟรีรีฟรีอยู่นะครับแต่ว่า ไอ ดี รีฟรีผมจัดกิจกรรมแจกไปแล้ว <laughs> อาจจะเอาอีก ไอ ดี หนึ่งที่เปิดเมสซี่ได้นะครับผมมามาสวมรอยแต่นั้นมันไม่ใช่ ไอ ดี ฟรีไงมันก็จะผิดคอนเซปต์ ไอ ดี ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ ดี นั้นมันเติมมาด้วยนะครับก็ยังไงดีอะช่วยแสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะครับผมว่าจะยังไงดีสำหรับเส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี ไก่เมสซี่ ไอ ดี นี้นะครับผมส่วนวันนี้ผิดหวังนะครับจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือจะเปลี่ยนเส้นทางหรือยังไงดีหรือจะให้ได้ร่างนี้ต่อถือว่าเป็นอนุสรณ์ของชนรุ่นหลัง <laughs> แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวรออ่านคอมเมนต์ก่อนนะครับไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I